คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดี วัยรุ่นทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป่าปอนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำอีกแล้วนะครับ ผมอ่ะโอเคไป ก็วันนี้นะครับ ผมก็มาทุนมา 1,300 นะ ก็จะมาขอหมุนเองนะครับในเบส30นะครับ ผมอ่ะมา ก็ไม่พูดอะไรเยอะแยะนะครับ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับ ของค่าย PG นะครับคอมเมนต์มาได้เลย ช่วงนี้พักก่อน PP ไม่ไหวจริงๆนะครับ โอ้โห เป็นค่ายที่เกมแม่งตึงจริง PP ซื้อเป็น10ไม้บางทีมันยังไม่แตกมันแดกทุกไม้เลยเออโอ้โหของเฮ้ย เอา มาได้ไงวะ เฮ้ยก็จริงว่าสาวถ้ำลูกรักนะครับผมเอาเรื่อง สาวถ้ำแม่งของจริงไม่เรื่องนี้แม่งแปลกไม่เป็นไรนะสาวถ้ำนะวันนี้ ประมาณ 2-3 วันนี่แปลกมากเลยสาวถ้ำนะจริงๆ ก็คือว่าเหมือนกับว่ามัน แปลกๆอ่ะหรือว่าใกล้จะปีใหม่ใกล้จะสิ้นเดือนหรือเปล่าวันนี้ก็ประมาณ20กว่านะ23นะใช่ปะ23ป่ะวันนี้ วันเสาร์23แปลกๆนะ เอามาเดี๋ยวจะลองซื้อดูนะเบสหน้า10ไปเลยนะเดี๋ยวจะรู้ว่ามันแปลกไม่แปลก ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับไปดูกันเลยนะครับ10หมุนนะ อ่ะโอเคนะครับอะไรต่อ รู้เรื่องนะครับ โอเคนะครับเหลืออีก2หมุนเด้อ เอา one two three เวสตันบดบดเอามาเคช่องหนึ่ง สวยว่ะ เฮ้ยสาวถ้ำมานะปักนี้แม่งแปลกว่ะจริงๆจากประสบการณ์นะที่ผมเล่นสาวถ้ำมาผมว่าช่วงนี้แม่งแปลกจริงๆใครคิดแบบผมบ้าง บางทีแม่งฟรีในฟรีนี่มาบ่อยเลยจริงๆนะครับช่วงนี้นะฟรีในฟรีมาบ่อยเข้าเองบ่อย แล้วก็แตกบ่อยช่วงนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะผม มันไม่ต้องเป็นเพราะผมสิมันต้องเป็นทั้งเซิร์ฟสิใช่ไหมล่ะไม่ว่าคุณจะเป็นค่ายไหนแหละแม่งเป็นมันต้องเป็นทั้งเซิร์ฟอะนึกออกปะ ก็เหมือนแม่งเตะฟุตบอลอะเหมือนว่าทุกฟุตบอลถ่ายทอดสดเนี่ยอยู่ต่างประเทศอะ มันแม่งมันผลมันก็ต้องออกมาเหมือนกันหมดนึกออกประมาณนี้นะอารมณ์ ไม่ใช่ว่าแมนยูชนะ 2-1 แล้ว อีกช่องนึงบอกว่าแมนยูแพ้ 2-0 อะไรอย่างงี้มันไม่ใช่นะมันต้องตะกอเดียวมันหมดทั่วประเทศประมาณนี้นะ ก็โอเคอยู่นะครับผลลัพธ์ถือว่ามาแบบ สวยงามจริงนะผมก็ไม่รู้จะพูดไงว่ามัน แปลกอะ ไม่รู้ว่าใครเห็นคิดเห็นเหมือนผมแล้วบ้างหรือเปล่านะผมว่าจากประสบการณ์ผมคิดว่าสาวถ้ำเรื่องนี้แม่งแปลกแต่เกมอื่นยังไม่ เท่าไหร่นะนอกจากว่าเกมใหม่นะเกมใหม่มันก็ปกติอยู่แล้วนะครับว่าเกมใหม่มันมาระบบมันยังไม่ค่อยดีนะแรกๆมันก็อาจจะแตกดีหน่อยนะครับเกมใหม่นะ ก็โอเคนะครับสำหรับนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นนะกี่นาทีวันนี้4 นาทีกว่านะครับโอ้โหผมไม่อยากเป็นคลิปสั้นเลยนะครับเพราะว่า มันสั้นไปนะบางทีโคลนงโคลนามันก็ไม่ลงเลยนะ โอเคมาเดี๋ยวจะ ถือว่าหมุนตัดเศษไปดีไหม ไปเบียดร้อยนะขอหมุน3รอบแล้วกันนะครับตัดเศษไป เอาเรื่องไม่ตัดแล้วเว้ยเฮ้ย เอาดิ โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อดีกว่านะเดี๋ยวมันจะดูดเอาหรือเปล่านะครับผมว่า โอเค ก็ บวกมา 19,000นะไม่รุ่นนะโอ้โหก็ยังไงก็คอมเมนต์บอกพูดคุยกันมาได้เลยนะคลิปนี้นะโอเคนะครับผมคิดว่าสาระแม่งแปลกจริงๆช่วงนี้นะ2-3 วันแล้วแหละนะครับก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมนะฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับโอ้โหบวกแบบจุกๆมากเลยคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายเด้อ